สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมนต์โอม ชาแนลนะครับ อัปเดตล่าสุดนะฮะของการรีโนเวท นะฮะหรือว่า เปลี่ยนแปลง นะศาลา องค์ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะฮะ ที่วัดบ้านเดือ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ให้กำลังใจนะฮะ อย่าลืมติดด่านให้ด้วยนะครับ
นี่ของอาจารย์แปมบอก ต่อด้านนี้ ของท่านบุญมีล่ะ ต่อด้านนี้ก็มีด้วยเหมือนกัน
เดี๋ยวจะมีการต่อนั่งร้านนะเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่า จั่วหลังคานะทรงใหม่นั้นจะสูงมากๆนะ สูงจากของเดิมเยอะเลยนะครับ
แย่งกัน
นะฮะแล้วก็มาถึงนะ ช่วงเวลาสำคัญนะฮะนั่นก็คือการ ยก โครงเหล็กนะของหลังคาใหม่นะครับ เพื่อไป ออกนะฮะขึ้นไปที่ โครงเดิมที่เป็นต้นเสานะฮะคุณผู้ชมนะงานนี้เป็นงานหินเป็นงานหนักเป็นงานยากนะเพราะว่า สูงมากนะครับ แล้วก็บางจุดนี่นะฮะ ความสูงของยอดจั่วนั้นถึง นะต้นไทรใหญ่เลยนะฮะ
บอกปู่แล้วให้ขับไปไกลๆก่อนฝนจะเพิ่งมา คืนนี้3 ทุ่ม คืนนี้3 ทุ่มเพราะเมื่อคืนนี้4 ทุ่ม ฝนตกอ่ะพี่
ครับ
โอ้เข้า
ตอนนี้ตกเดียว
ไม่เป็นไรพักผ่อนแล้ว
ครับหลวงพ่อ เรียกร้องให้รถมามามารีบมา
ก็หนักนะครับ
นั่น เอาสูตรหรือไม่สูตร
อ๋อหัวเล็กนะครับแพ้ได้เลย
นั่งดื่มว่าสูตรหรือไม่สูตร
ผมไม่เอาน้ำเย็นครับผมกินน้ำนี่แหละขอบคุณมาก เดี๋ยวเส้นเลือดโลหิตแตกมันจะลำบาก
กูเบิ้มเหมือนว่าเอาน้ำแข็งมาใส่เลยเว้ย
โอ้เดี๋ยวนี้ไม่มีใครกินน้ำเย็นเลยหลวงพ่อ
เหรอ
ตามสูตรลุงพลเลย
กินน้ำไม่เย็นหรอ
กลัวเส้นเลือดฝอย
การต่อนั่งร้านขึ้นไปนะก็ทั้งหมด3ชั้นนะฮะ
ถ้าน้ำเย็นๆน่ะเขาบอกว่าก่อนดื่มน้ำเย็นน่ะ
เพราะว่า โครงมันจะ
เทน้ำใส่หลังมือก่อน
ค่อนข้างสูงนะครับ
ให้เลือดเรามันแผ่ต้านไปก่อนแบบค่อยกินได้ ลูบหัวเทใส่หลังมือก็ได้ครับ
ไม่งั้นมันช็อกแก
ครับ
นี่จะกินข้าวเพลยามไหนเนี่ยข้าวเที่ยง
โอ้นี่หิวข้าวแล้วนี่เดี๋ยวจะได้
บ่าย 3 โมง
จัดข้าวแล้วครับพ่อ
ถามลุงพลจะกินกี่โมง
หิวข้าวแล้วหิวข้าว
แม่ครัวยังไม่เสร็จ
อืม
เออนั่นเห็นไหมรอคนกินอยู่
เดี๋ยวคนกิน
แล้วรอรถมาก่อน รอคนกิน
โอ้ยบ่ได้
เอาธุรกิจมันเตาเรื่องนี้
บ่กิน
อันนี้มันแตกด้วยก็ได้ ตัดตัด ไปผมจะว่างมันอยู่หรอ ร้าน
ก็เอาไว้มันมีสีมีเบอร์มี
เติมพลัง
โอ้แล้ว โอ้ เอาคนทีเดียว
เพิ่มพลังเลย
เอาพลังกำลังเยอะ เลยต้องเติมพลังข้างบนก่อน ไม่เนาะหนัก
ไม้ใหญ่ หนามาก
โอ้ย
20 กิโลได้มั้งเนี่ย
ไม่ยังวะเนี่ย โอ้ ฮะ โอ้ ว่าไม่นะว่าแม่เนาะไม่นะก็ ไม่ห้าวไหม
พื้นศาลาเก่าฮะ
อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบนะเพียงเท่านี้ก่อนนะ
รอดไหมครับ
ฝากชมคลิปถัดไปให้กำลังใจลุงช่างติดด่านให้ด้วยนะครับแล้วก็สินค้าโปรโมชั่น
เดี๋ยวจะไปครับ
จาก TP นะฮะกาแฟ
ทอดครับ
คอลลาเจน ครีมกันแดดเซรั่มหรือว่า
เอาแต่ควันคอลงเลย
เจลล้างหน้า สบู่เนาะสบู่ฮันนี่โซฟนั่นเองนะฮะ
เอาออกก็เชื่อมติดเลย
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
เอาตะค้อนไหมผมจะเคาะลงเนี่ย